สวัสดีครับ ผมโจยนะครับ และนี่ก็จะเป็นคลิปเล่าในเรื่องของ The Silver Cop หนึ่งใน side story ของการ์ตูน Solar Opposite ครับ ที่จะเป็นเรื่องราวของหนุ่มเบียว Fast and Furious ที่ดันดวงซวยไปทะลึ่งมีเรื่องกับเพื่อนบ้านต่างดาว จนต้องถูกส่งออกไปนอกโลก และต้องไปพัวพันกับเรื่องซวยๆระดับจักรวาล ซึ่งผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่อง Solar Opposite ไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ และเรื่องราวของ Silver Cop จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องทั้งหมดมาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ยานอวกาศของครอบครัวโซล่ามนุษย์ต่างดาวชาวชรอเปียนแห่งดาวชรอปได้มาตกลงบนโลกมนุษย์ โดยครอบครัวนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคอโวกัปตันของยาน และหัวหน้าครอบครัวโซล่า เทอร์รี่ผู้เชี่ยวชาญการเลี้ยงดูพิวป้ายามยูแลกร่างโคลนของคอโว เจสซี่ร่างโคลนของเทอร์รี่และพิวป้าสัตว์เลี้ยงต่างดาวของครอบครัวนี้ครับณวันหนึ่งที่แสนจะธรรมดาเทอร์รี่ได้รับพัสดุเป็นกระสุนวอดก้า Crystal Skull ที่มีลายเซ็นของมาร์คแฮมิลที่รับบทเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์เซ็นอยู่ด้วย ซึ่งเทอร์รี่ก็ได้มาจากการชนะประมูลใน eBay เทอร์รี่จึงชวนคอโวไปถ่ายรูปเล่นกัน โดยทำท่าล้อเลียนหนัง Charlie's Angels แต่เทอร์รี่กลับซุ่มซ่ามครับเผลอลั่นกระสุนที่ประมูลมาได้ขึ้นไปบนฟ้า เทอร์รี่พยายามมองหากระสุนที่ลอยอยู่บนฟ้า เพื่อที่จะรับมันไว้ให้ได้ทัน ตอนนั้นเองเนี่ยได้มีเด็กพิการคนหนึ่งไถวีลแชร์มากำลังจะชนกับเทอร์รี่คอโวจึงได้ทำการถีบวีลแชร์ของเด็กให้ล้มลงก่อนที่จะไถมาชนกับเทอร์รี่ เทอร์รี่ยังคงมองไปที่กระสุน และเผลอเดินไปชนกับรถ Honda S 2000 สีเหลืองของเกรนคัมสตีนที่อยู่บ้านตรงข้ามของพวกเขา คอโวพยายามเข้าไปเจรจากับเกรนว่าเทอร์รี่นั้นไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เขากำลังมองกระสุนที่ได้มาจากการประมูล และเผลอยิงขึ้นไปบนฟ้า แต่เกรนไม่ฟังคำแก้ตัวของคอโวและด่าผลักใส่พวกเอเลี่ยนว่าอย่ามาแตะต้องรถของเขาอีก เวลาผ่านไปสักพักกระสุนยังไม่หล่นลงมาจากฟ้า เทอร์รี่เริ่มมีอาการปวดคอจากการเงยหน้านานๆ คอโวจึงช่วยโดยการฝังเข็มไปที่หลังของเทอร์รี่ เมื่อเกรนออกมาจากบ้านแล้วพบว่าพวกเอเลี่ยนทั้งสองยังไม่ออกไปให้ห่างจากรถของเขา จึงจะเข้าไปจัดการทั้งสอง โดยการเอามือไปบังหน้าครับ <laughs> แค่นั้นคอโวบอกกับเกรนว่าให้เลิกก่อกวนพวกเขาซะ ถ้าเขาได้กระสุนเมื่อไหร่ พวกเขาจะไปเมื่อนั้น เกรนจึงคิดแผนที่จะแกล้งเทอร์รี่ โดยการเข้าไปหยิบปืนอีกกระบอกในบ้านของเขา แล้วก็ยิงขึ้นไปบนฟ้าครับ เพื่อที่จะให้เทอร์รี่สับสน และพลาดสายตาไปมองกระสุนลูกอื่น แต่เทอร์รี่ได้ตอบกลับเกรนแบบเจ็บๆว่ากระสุนของเกรนนั้นไม่คงจะราคาถูกมากว่าเขาสามารถแยกมันออกได้ชัดเจนกับกระสุนคริสตัลของเขา เวลาผ่านไปสักพักเทอร์รี่บอกว่ากระสุนใกล้จะร่วงลงมาแล้ว คอโวจึงรีบไปหยิบถังมา และนำเกราะกันกระสุนใส่ลงไปในถังด้วย เพื่อไม่ให้กระสุนทะลุถังหายไปอีก แต่ตอนนั้นเองที่เกรนรอจังหวะนี้มานาน เขาได้ถอยรถ Honda S 2000 สีเหลืองของเขาชนเข้ากับเทอร์รี่ทำให้เทอร์รี่คลาดสายตาจากกระสุนคริสตัลเกรนสะใจมาก แล้วหัวเราะเยาะพวกเอเลี่ยนกับการที่เขาได้เอาคืนได้สำเร็จ แต่ตอนนั้นเองกระสุนคริสตัลก็ตกลงมาตามที่เท้าของเกรนทันทีครับ เกรนพยายามร้องตะโกนว่าพวกเอเลี่ยนยิงเขาเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนละแวกนั้น เทอร์รี่และคอโวพยายามเช็คกฎหมายว่าถ้าหากเขายิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยแล้วมันไปโดนกับคนอื่นนั่นนับว่าผิดหรือไม่ ซึ่งในเฟซก็บอกว่าผิดครับเราจะต้องติดคุกถึง 7 ปีเอเลี่ยนทั้งสองจึงต้องหาทางกำจัดเกรนเพื่อไม่ให้พวกเขาต้องติดคุก คอโวจึงเสนอว่าจะจับเกรนใส่กระสวยแช่แข็งและให้ลอยอยู่บนวงโคจรรอบโลกจนกว่าจะหมดอายุคดีความ เทอร์รี่ถามกับคอโวว่าเกรนจะไม่เป็นไรแน่นะ ซึ่งคอโวก็บอกว่าใช่ เว้นแต่จะมีดาวเทียมที่ไม่ได้จดทะเบียน จอดอยู่บริเวณโลกพอดี แล้วก็มีจริงๆครับกระสวยของเกรนดันเผลอไปชนเข้ากับดาวเทียมดวงนั้น ซึ่งก็เป็นดาวเทียมที่ไอเด็กเวรยำยำแหลกได้สร้างไว้ทำให้เกรนหลุดออกนอกวงโคจรของโลก ถูกวาร์ปไปในจักรวาลอันไกลโพ้นครับ เกรนนั้นได้ลอยไปในระบบสุริยะแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเองได้มียานของหน่วย Silver Corps ตำรวจอวกาศมาพบเขา และได้จับกลุ่มเกรนโทษฐานที่กระสวยที่เขาได้นั่งมา ไม่มีใบอนุญาตในการบิน เจ้าหน้าที่ Silver Corps ทั้งสองจึงได้พาตัวเกรนไปรับโทษที่ดาว Silver World ครับ และนั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่แสนโคตรจะซวยของพ่อหนุ่มเกรนคัมสตีนกับ Silver Corps ครับณฐานบัญชาการของ Silver Corps เกรนพยายามโวยวายเรียกร้องขอทนาย เนื่องจากเขาเนี่ยอยากจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทำ ตอนนั้นเองที่มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนามว่าโลนซันได้เข้ามาถามเกรนว่าเขาเป็นโฮโมเซเปียนจากโลกเหรอ ซึ่งโลนซันไม่ค่อยจะได้เจอกับมนุษย์โลกตัวเป็นๆ เกรนเกิดคำถามว่าทำไมโลนซันฟังภาษาโลกของเขาออก เขาอธิบายว่ามันเป็นเพราะ Silver Suit ที่โลนซันใส่ มันสามารถแปลภาษาสิ่งมีชีวิตทั่วกาแล็กซี่ได้หมด เกรนพยายามอธิบายว่าเขาถูกเพื่อนบ้านต่างดาวยิงเข้า และถูกส่งมาที่นี่ และถูกจับยัดกระสวยยิงออกมานอกโลก ซึ่งมนุษย์ต่างดาวที่ว่าก็หน้าตาคล้ายๆกับเอเลี่ยนที่ถูกขังอยู่ในห้องขังเดียวกับเขา โลนซันจึงรู้ได้ทันทีว่านั่นคือพวกเชอร์ลอเปียน เป็นเอเลี่ยนที่ชอบแพร่ขยายสายพันธุ์ตัวเอง ไปในดาวต่างๆทั่วกาแล็กซี่ โลนซันเชื่อคำพูดของเกรนและบอกกับเกรนว่าเขาจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน ระหว่างที่โลนซันพาเกรนออกมา เขาก็อธิบายว่า Silver Corps นั้นคือองค์กรแห่งความยุติธรรมที่ต้องการจะรวมกาแล็กซี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน โดยพวกเราจะรวบรวมทุกสายพันธุ์ทั่วกาแล็กซี่ให้มาทำงานร่วมกันณที่แห่งนี้หรือก็คือพอร์ตเดียวกับกรีนแลนเทิร์นแหละครับ เกรนถามเขาว่าที่นี่มีปืนเลเซอร์หรือ lightsaber หรือเปล่า แต่โลนซันบอกว่าพวกเราไม่ต้องการของพวกนั้น เพราะ Silver Suit เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันทำมาจากแร่เงินที่บริสุทธิ์ที่ถูกหลอมโดย Silver Fire มีแต่ผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้น ถึงจะสามารถครอบครองชุดสูทชุดนี้ได้ มันสามารถทำให้ผู้ใส่เป็นได้ทุกอย่าง แล้วแต่ที่ผู้ใช้จะจินตนาการ และ Silver Corps ยังมีเตาพลังงานที่เอาไว้ชาร์จพลังให้กับชุดสูทอีกด้วย ซึ่งหน้าตาของเตาพลังงานเนี่ยไอสัตว์แม่งเอามาจาก Green Lantern ทั้งดุนเลยครับโลนซันถามเกรนว่าเขาพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งกับ Silver Corps หรือไม่ทำให้เกรนนั้นสับสน เพราะเอาจริงแล้วเนี่ยเขาแค่อยากจะกลับบ้าน โลนซันยังคงถามย้ำและยืนยันที่จะเสนองานให้เกรนเป็นส่วนหนึ่งกับ Silver Corps เพราะที่ Silver World นั้นยังไม่มี Silver Cop ที่เป็นชาวโลกเลยสักคน โลนซันคิดว่าที่เกรนถูกส่งมาที่นี่ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ คงจะต้องเป็นโชคชะตาที่นำพาเขามา เพื่อที่จะได้กลายเป็น Silver Cop โลนซันพยายามตื้อเกรนจนสุดท้ายเนี่ยเกรนก็ตอบตกลงครับ เขาได้พาเกรนไปพบกับสมาชิกในทีมคนอื่นๆ ซึ่งประกอบไปด้วยแวนเทสรองหัวหน้าของทีม กอแกร็กซ์ผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิด โพบา Silver Cop ที่สุดแสนจะน่ารัก และโคมัส เอเลี่ยนชาวออสเมเนียน โดยโคมัสก็เป็นคนเดียวในกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย ที่จะให้เกรนเข้ามาเป็น Silver Cop เนื่องจากดูภายนอกก็รู้แล้วว่าเกรนนั้นไม่มีน้ำยา และไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็น Silver Cop แต่โลนซันก็ยังยืนยันที่จะให้เกรนได้พิสูจน์ตัวเองก่อน โดยโลนซันได้ไปแอบขโมย Silver Suit มาให้เกรนยืมใส่ และได้ให้สมาชิกในทีมโชว์ทักษะต่างๆให้เกรนได้เห็นถึงพลังของ Silver Cop และเมื่อถึงตาที่เกรนต้องได้ลองดูบ้าง แต่เกรนเกิดปอดแหกครับและอยากกลับบ้านทันทีโลนซันบอกกับเกรนว่านี่ไม่ใช่โอกาสที่หาง่ายๆ คนบนโลกมนุษย์เนี่ยมีตั้งหลายล้านคน แต่เกรนจะเป็นคนแรกที่จะได้กลายเป็น Silver Cop เพราะฉะนั้นจงรับมันไว้ซะ เกรนยอมใส่ชุดสูทซึ่งก็ นั่นแหละครับ ครั้งแรกที่เกรนได้ทดสอบพลังนั้น มันค่อนข้างที่จะแย่มาก เพราะจิตใจของเขายังโลเลและไม่บริสุทธิ์ก็แกรกพยายามแนะนำเขาให้ใจเย็นๆ และค่อยๆทำสมาธิ แต่สุดท้ายเนี่ย Silver Suit ก็ดีดตัวเขาออก เพื่อยืนยันว่าเกรนไม่คู่ควรกับชุด Silver Suit จริงๆ โคมัสหัวเราะเยาะและตอกย้ำอีกว่าเกรนนั้นไม่มีวันที่จะได้เป็น Silver Cop อย่างแน่นอนณที่ AJ Bar 47 ก็แกร็กซ์พยายามพาเกรนมาเลี้ยงเหล้าเพื่อปลอบใจ และบอกเขาว่าไม่มีใครทำได้ตั้งแต่วันแรก แต่เกรนก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่เหมาะที่จะเป็นฮีโร่หรือคนสำคัญอะไรทั้งนั้น ชีวิตของเขาเนี่ยก็มีแค่การนอนเล่น ดูหนัง Fast and Furious อยู่บ้าน หรือดูหนังโป๊ไปวันๆก็แกร็กซ์ได้โกรธจัดกับคำพูดของเกรนและพยายามกดดันเขาให้นึกถึงเรื่องที่เขาปรารถนาที่สุด ให้คิดถึงมัน และใช้มันเพื่อเป็นแรงผลักดัน ให้จิตใจของเขามีแรงฮึดสู้ เพื่อที่จะได้กลายเป็น Silver Cop เกรนนึกถึงเรื่องที่รถ Honda S 2000 ของเขาที่ถูกเทอร์รี่มาเดินชน เขารักรถของเขามาก และแค่ไม่อยากให้ใครมาสัมผัสมัน เขาแค่ต้องการเอาคืนพวกเอเลี่ยน แต่เรื่องบ้าๆทั้งหมดก็มาลงเอยที่นี่ ก็แกจึงสั่งให้เกรนนึกถึงช่วงเวลานั้นไว้ แล้วใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้เขามีจิตใจที่พร้อม ที่จะสามารถใช้งาน Silver Suit ได้ แต่อาจจะต้องมีตัวช่วยนิดหน่อย ซึ่งนั่นก็คือซอลยาสีฟ้าที่มีฤทธิ์หลอนประสาท อันนี้เนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้ำแห่งชีวิตในเรื่องดูนครับ เกรนคิดว่ามันจะไม่เป็นไรหรอ ที่ตำรวจอวกาศมาใช้สารแบบนี้ แต่กอแกรกก็บอกว่านี่เป็นกรณีพิเศษเขาจะใช้มันเพื่อให้เกรนนั้น สามารถเรียกจิตใจที่บริสุทธิ์ออกมาได้เองเลย และนั่นก็กลายเป็นอีกหนึ่งฉากเลิฟซีนที่สุดแสนจะหลุดโลกอีกซีนหนึ่งไปเลยครับ เมื่อเสร็จกิจกับกอแกกแล้วเกรนจึงอยากทดสอบ Silver Suit อีกครั้ง และครั้งนี้มันได้ผลครับ เกรนได้โชว์ฝีมือในการใช้พลังให้กับเพื่อนๆได้ดู ซึ่งก็ทำได้ดีทีเดียว ทุกคนต่างยินดีกับเกรน ยกเว้นโคมัส โลนซันจึงเสนอให้ไปทำภารกิจทันที ซึ่งโคมัสก็ไม่เห็นด้วยอีกเช่นเคย เพราะมันอาจจะเร็วเกินไป แต่ทุกคนก็ลงความเห็นชอบกันหมด เขาจึงไม่สามารถปฏิเสธได้ ภารกิจแรกของเกรนและพรรคพวกก็คือบุกจับพ่อค้าเซารายใหญ่ที่ชื่อว่าทอกเทเชียน โลนซันจับคู่กับแวนเทส กอแกรสจับคู่กับโพโบ และเกรนคู่กับโคมัส เนื่องจากเขาเป็นนักสู้ที่เก่งที่สุด จึงเป็นเรื่องที่เหมาะที่จะคู่กับ Silver Cop มือใหม่ อย่างเกรน เมื่อภารกิจได้เริ่ม ทุกคนทำตามแผนที่วางไว้ โคมัสพยายามบอกกับเกรนให้หนีไปจากที่นี่ซะ แต่เกรนชักเริ่มรำคาญโคมัสและไม่ฟังคำพูดของเขา เมื่อเกรนและโคมัสบุกเข้าไปในโกดังตามแผนที่วางไว้ พวกเขาก็ได้รู้ว่าทั้งคู่ถูกหลอก ทุกคนในกลุ่มโลนซันวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว โลนซันใช้เกรนเป็นตัวประกัน เพื่อที่จะจัดการกับโคมัส เนื่องจากเขาเป็นคนของโกคอปอีกหนึ่งองค์กรที่มีตำแหน่งสูงกว่า Silver Cop โคมัสได้แฝงตัวเข้ามาเป็น Silver Cop เพื่อเปิดโปงเรื่องชั่วๆที่ Silver Cop ได้ทำเอาไว้ โลนซันเลือกที่จะหลอกใช้เกรนเพราะเขามองว่าเกรนนั้นเป็นคนกระจอกและขี้แพ้สุดๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้พบกับเกรน ตอนนั้นเองที่โลนซันกำลังเผด็จศึกโคมัส เกรนก็ได้กระโดดเข้ามาช่วยโคมัส แต่พลังของเกรนนั้นยังอ่อนแอเกินไป และไม่สามารถทำอะไรพวกโลนซันได้เลย กอแกรสได้บอกกับเกรนว่าเขาได้โกหกเรื่องทั้งหมด เรื่องจิตใจบริสุทธิ์อะไรนั่น เป็นเรื่องแต่งทั้งเพ การที่จะกลายเป็น Silver Cop ได้นั้นต้องใช้เวลาฝึกเป็นปีๆไม่ใช่มาแอมสาวคืนเดียวแล้วจะได้เป็นทันที โลนซันและกอแกรสได้บังคับ Silver Suit ของเกรนให้ยิงใส่หัวของโคมัส เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ว่าเกรนนั้นเป็นนักโทษหลบหนีที่ขโมย Silver Suit มาใช้ และได้ทำการฆาตกรรมเจ้าหน้าที่โกคอปวางแผนจัดฉากทั้งหมดเพื่อเอาผิดเกรน เพื่อที่พวกโลนซันนั้นจะจับกลุ่มเกรนและเอาไปเป็นผลงานของพวกเขา สรุปก็คือแก๊งโลนซันนั้นก็คือพวกตำรวจวิปริตที่หากินกับอะไรแบบนี้นั่นแหละครับว้าวปวดตับนั้นเนี่ยพวกโลนซันวิ่งไล่จับเกรนเหมือนกับวิ่งไล่กวางตัวหนึ่งเล่นสนุกกับเขาเหมือนไม่ใช่คนแต่โชคยังดีที่มีคนแถวนั้นได้โทรแจ้งกับเจ้าหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับเสียงปืนที่เกิดขึ้นพวกโลนซันจึงคิดว่าจะรอให้ถึงเช้าก่อนแล้วค่อยมาไล่จับกันใหม่เพราะเกรนนั้นคงไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้ไกลในสภาพแบบนั้นเขาถูกทิ้งให้นอนร้องไห้อย่างโดดเดี่ยวไร้เสื้อผ้าไร้คนรู้จักคิดถึงแต่รถ Honda S 2000 สีเหลืองของเขาซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็เกิดมาจากที่เขานั้นเดินไปทะลึ่งมีเรื่องกับเพื่อนบ้านเอเลี่ยนต่างดาวของเขานั่นเองครับ แล้วก็เป็นอันจบลงครับกับในเรื่องของ Silver Cop ใน part ที่1ในเรื่องในช่วงแรกนั้นอาจจะดูแหม่งๆแล้วก็ง่ายๆพอสมควรนะครับแต่รับรองว่าการผจญภัยของเกรนคัมสตีนนั้นมันจะปวดตับไปกว่านี้แน่นอนครับหากว่าผมตกหล่นเนื้อหาตรงไหนหรือบางตัวละครที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ